โอเคครับเบียร์บรรยากาศในทีในทีมเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ทุกคนก็จูนกันเริ่มเข้าที่เข้าทางกันมากกว่าเดิมแล้วครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาซ้อมจริงจังที่นี่ก็ทุกคนก็ต่างปรับเข้าหากันได้ดีครับ
ครับมาอยู่ที่ ยู เอ อี ห้าวันแล้วครับสภาพร่างกายของตัวเองเป็นไงบ้างครับ
ส่วนตัวผมก็ได้ซ้อมมาตอนที่แคมป์บางบ่อก็ก็ซ้อมหนักมาแล้วก็มาที่นี่ก็หนักก็ร่างกายก็ถือว่าโอเคได้เกมด้วยเมื่อแมตช์ที่แล้วก็ทำให้แบบระบบหายใจเริ่มเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
ครับพูดถึงเกมอุ่นเครื่องกับโอมานหน่อยครับเป็นไงบ้างครับฟอร์ม
ก็ส่วนตัวก็ก็โอเคครับแบบพยายามไม่เสียบอลเยอะแล้วพยายามไล่บอลแล้วก็กลับมาเล่นเกมรับช่วยทีม
แล้วฟอร์มส่วนตัวครับคิดว่าตัวเองมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกบ้างครับ
ก็ก็ระบบหายใจครับตอนนั้นก็เพิ่งได้ได้เกมมาแล้วก็การเล่นเข้ากับเพื่อนก็ต้องปรับจูนหลายอย่างอยู่ครับ
ครับอย่างโค้ชนิชิโนะครับได้เน้นย้ำกับผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ายังไงบ้างครับได้กำชับอะไรบ้าง
ก็การเล่นลงมาช่วยเกมรับครับ แล้วก็การเพสคู่ต่อสู้พร้อมกันเป็นทีม แล้วก็การเข้าไปในบล็อกเข้าไปทำประตูครับ
ครับอยากให้เบียร์พูดถึงเกมอุ่นเครื่องที่จะพบกับทาจิกิสถานหน่อยครับ
ก็เป็นแมตช์เรียกความฟิตอีกแมตช์หนึ่งแล้วก็เรียกความมั่นใจของทีมด้วยครับ ก็ทุกคนก็ตอนนี้ก็ซ้อมกันหนักมาก พยายามทำงานหนักเพื่อให้ผลงานมันออกมาดีให้ทีมมันปรับจูนเข้าที่กันครับ
ครับทีมเราครับจะมีแมตช์อุ่นเครื่องเพิ่มอีกหนึ่งแมตช์ครับคือพบกับอุซเบย์ครับ
ครับ
ตรงนี้เบียร์มองว่าทีมจะได้ประโยชน์อะไรบ้างครับเกมกับยักษ์ใหญ่เอเชีย
ก็ แน่นอนครับอุซเบกิสถานนี่เป็นทีมที่ที่ดีครับ แล้วก็เราก็จะได้แบบความแข็งแกร่ง ที่ได้ไปเจอกับทีมอุซเบย์เพราะนักเตะเขาแข็งแกร่งแล้ว แล้วการได้ลองทีมการได้ได้เกมก่อนที่จะไปเจอกับอินโดนีเซียนี่มันสำคัญครับทำให้เราแบบทั้งได้ความฟิตแล้วก็ได้ความมั่นใจในการเล่นครับ
ครับส่วนตัวครับในตำแหน่งกองหน้าเบียวได้คาดหวังอะไรบ้างครับกับการมีชื่อเป็นยี่สิบสามคนสุดท้ายครับลุยฟุตบอล็โลก
ก ผมก็อยากช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับถึงแม้จะมีชื่อหรือไม่มีชื่อได้ลงหรือว่าได้ลงไม่กี่ไม่กี่นาทีผมก็จะทำเต็มที่อยากอยากช่วยทีมให้ทีมแบบ
ครับอยาก
ไปในทางที่ดีได้รับชัยชนะครับ
ครับอยากให้เบียวพูดถึงฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับที่ส่งใจเชียร์
ครับก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเราทุกคนเลยครับ เพราะว่ามันช่วงนี้มันวิกฤต
ครับ
กับโควิด แล้วเรามาสู้เพื่อทีมชาติไทยนี่ก็เราพวกเราทำเต็มที่มากๆ ก็อยากให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเราครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ